ไอ้เหี้ย มาไงเนี่ย
Iniciando o sistema. Localizando o usuário. Usuário encontrado. Aguarde.
ตายหนึ่งพี่
สวย พี่ต้องมาแล้ว
ตายสอง
ขวาตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่งสองตัวเหลือสองตัว
ตาย เหลือหนึ่ง
สองสอง ใจหนึ่งใจหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
สวยข้างในใช่ไหม
เดี๋ยวนะสองชั้นพอ
นึงนะพี่ขอเปลี่ยนไปก่อน
ถอย แตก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 
เย้โอ้โหอิ่มอิ่มโล่เลย
ตาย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 อยู่นะ
สวยสวยสวย
ตายสอง
สวยหมดยัง
โอ้มันเอารถมาชนอีก
แล้ว
นี่ก็ขวาพี่แล้ววะ หาจับ มาหน้าพี่แล้ว
ตายหนึ่ง
พี่สามตัว พี่ใจกล้า ใจกล้า สอง พี่เหลือดีกันเดียว
พี่ผมช่วยได้นะ ได้หมด ไอเบียร์มาชาร์จผม
แตกแตกสองแตกสอง
เบียร์ตาย สวย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว แตกแตกแตกโหโปชัวไอ้ที่นี่โปชัว เอาโปเปล่า แตกสอง
โอ้ยพี่เดียวตาย
เฮ้ยอย่ายิงกันเองพี่
ครับ
แตกแตก
ใครซื้อหน่อยจะติด
แตกสอง แตก ลานแตก โอ้ยใจกล้าใจกล้าใจกล้าระวัง ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหตกใจเลย
เฮีย เกือบตายเหมือนกัน เอาไงดีวะ แตกแตกแตก โอ้ยมีตัวมีตัวถอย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  แตกหมดโอ้ยเฮียมาไงวะเนี่ย แตก น่าผีวิ่งเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่เห็นแล้วสองตัว
พีเอทีพีเอ
แตก
นิวทีพีเอผม อันเดียวอันเดียวอันเดียว
อยู่ประมาณแดงสาม เฮ้ยนี่ไงบ้านมา
แตกแตกแตก
เออตรงนั้นแหละ
แตกแล้วแตกแล้ว
ตัว
พี่ไปหลังบ้านแล้วไปหลังบ้านแล้ว
แตกแตกแตก
ตามพวกมันแตกแล้วใช่ปะ
โอ้โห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 
แม่ง
แตก อย่างคมอ่ะแม่งยิงพี่เดียวหน้ามืดอ่ะห้าหกนัดอ่ะ
ตัวเปล่าไล่ลง
ไหวแล้ว อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว แตก
หลังว่า
แตกหนึ่ง
เฮ้ยใครมี
คนละ
คนวิ่งไปมีคนวิ่งไป
มาซ้อนพี่มาซ้อนพี่
หลังบ้านสามนอ
กินน้ำไม่เคลียร์แน่นะ
มาเฮ้ยมีคนเกิดซ้อนพี่บาสพี่บาสข้างๆพี่พี่
แตกหนึ่ง
ทางนี้
โอ้ยพี่บาสไอ้เหี้ยสัตว์
แตกสอง
บาสมาเร็ว
แตกสองแล้วแตกสองแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรื่อยๆสวยสวยสวยปล่อยมัน
อะไร ทำวิ่งต่อยแตกพี่
เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
ชาร์จมาปล่อยมันชาร์จมา ปล่อยมันชาร์จมา
โอ้
ไปไปเข้าเมือง
ไม่อยู่ล่างเต็มเลยล่างบ้านเต็มเลย
ไป
ระวังมันยิงทะลุหน้าต่าง ระวังระวัง
ไอ้หน้าลานจอดรถตัวนึงนะตรงถังขยะเลย
แตกหนึ่ง แตกสามแล้วแตกสามแล้ว
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บของใช้ก่อนเลย
แตกสามแล้ว แตกสามแล้ว
ข้างล่างข้างล่างเก็บของใช้ก่อน
ให้มันเข้ามาให้มันขึ้นมา
เข้าเมือง ต้องช่วยเข้าเมืองก่อน
ไปไปไปอย่าไปสนโอ้
พี่นิวเอา เอ เอเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่ใช้เคทีอยู่พี่เหลือสามนัดได้อยู่
ล่างล่างบ้านเหลือกี่ตัวพี่
ประมาณสามตัวสี่ตัวเลยอ่ะมันเติมมาเรื่อยๆอ่ะ
ข้างหลัง
มันแตกสามแล้วไอ้นุกระวังอย่าไปวัดนุกอย่าไปวัดอย่าไปวัด อย่าเสียอย่าเสียคนไม่ต้องยิงวัดยิงวัดในในจุดที่ยิงได้พอมันล็อกหัว
ยิงผีเลยยิงผีเลย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
หน้าต่างเรามันเล็กนะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เหยียบย่ำย่าบ้านใต้บ้านเราเต็มเลย
พี่บัสคนข้างหน้าคนข้างหน้าเลย
แล้ว
มันไม่กล้าขึ้นเว้ยมันไม่กล้าขึ้น แตกหนึ่งแตกสี่แล้วเร็วแตกสี่แล้ว
เฮ้ยพี่บาสพี่บาสอ้อแตกไอ้เหี้ยแม่ง
แตกสี่แล้วแตกสี่แล้ว
เอ้าไปไหนวะ
เออให้มันมาให้มันมาให้มันมาไอ้อัพดูอัพให้พี่ดูอัพให้พี่ดูด้วย
เอ้าตาย
เ
ออแม่งไม่ต้องมีแต่เดียวโอ้ยพี่ยิงไก่ไปแล้วตัวนึง
แตกสี่แล้วแตกสี่แล้ว
ตายเลย
ให้มันมาให้มันมาไอ้อัพมีไซก้าเหลือกี่นัด กี่นัดนะเต็มนัดเลยเหรอ โอเคโอเคเก็บไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอมันมันวิ่งมาช่วยพี่ชาร์จก็พอถ้าพี่ชาร์จไม่ทันอ่ะคือถ้าพี่ยิงนัดหนึ่งไม่แตกหมวกหลุดหรืออะไรเองเองยิงตัวนั้นเลย
โอ้โห
เต็มเลยเหรอ เต็มหน้าบ้านเลยเหรอ ให้มาให้มาแตกสี่แล้วมันขึ้นมาชาร์จแตกสี่แล้ว
หกสิบกว่าคนอ่ะตอนเนี้ย
แตก แตกห้าแล้วแตกห้าแล้วให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมา ไออัพอัพดูแทนพี่นะอัพดูแทนพี่ดูนั้นแหละดูนั้นอ่ะ ถอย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 พี่เปลี่ยนแม็กแล้วเปลี่ยนแม็กเรียบร้อยแล้ว ให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมามันโหดก็ให้มันขึ้นมา
โอ้พี่
โอ้ดูคนดิดูคนดิเจ็ดสิบกว่าคนอ่ะไม่เยอะได้ไงอ่ะ เออ
ร้อย
พี่มิวผมเข้าริมน้ำไม่ได้
วิ่งอ้อมเอาวิ่งอ้อมเอา
แต่ไหนแม่งเกิดจุดดับ
เออก็บอกแล้วมันเยอะ
เยอะ
โอ้โห พระเจ้า
แม่งแปดสิบคน
พี่นิวดิดได้ดิดเลยพี่
ไม่ดิดพี่ไม่ดิดเอามาตั้งบังเกอร์ทำไมไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องตั้งใครดิดดิดเลยพี่ไม่ดิด ถ้าตั้งตั้งบังเกอร์ข้างหลังเออถ้าตั้งตั้งบังเกอร์หลังพี่ ให้มันมาให้มันมา สำหรับพี่พี่ไม่ดิด
ยิงกูด้วย
ใครที่ไม่ได้อยู่บ้านสองชั้นดิสก่อนก็ได้ ไม่ได้ตรงนั้นอ่ะสู้ไม่ได้
วิ่งอ้อมแล้ววิ่ง
นุ๊กจะดิดก็ได้นะพี่ไม่ดิดนะเองดิดก่อนก็ได้
เก็บของได้ปะพี่นุ๊ก
ได้ได้ได้เดี๋ยว
เก็บเลยเก็บเลยดิเลยดิเลยผมอยู่สู้เอง อยู่ได้อยู่วิ่งอ้อมมาแล้ว โอ้พี่แม่งดันตามผมมาเป็นสิบเลยว่ะ เฮีย สู้ยากสัส
กระโดดมาสองตัวละ ข้างหน้าสองตัวไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ปล่อยมันมาถ้ามันจะมาก็มันมา
ใครที่แต่อยู่บนอีกใคร
อะไรนะ
ที่มีราคาไหนอ่ะ
พี่แม่งโดนยิงทะลุหมดอ่ะ
เออปล่อยมันให้มันมา
ยืนดูอยู่อ่ะ มันวิ่งเข้าสองครั้งเลยนะหมดเลยนะ
สองคนเหรอ
บ้านบ้านของเจอ
เซิร์ฟพี่เก็บไว้พี่
ให้พี่เปลี่ยนแม็กแป๊บนึงดูพี่ไอ้อัพดูพี่พี่เปลี่ยนแม็กอยู่
ครับครับ
เดี๋ยวจะลองประมาณยี่สิบกว่าตัวนะ ไม่เป็นสิบอะสิบกว่าตัว
โอเคเปลี่ยนเสร็จละ
ประมาณนั้นแค่อะไรวะ แค่อะไรไม่รู้อะไม่ใช่ จี ที เอส อะ
เออมันลงมาซ้อนกันไม่ต้องกลัว
ที่หน้าต่างหน้าต่าง
แค่อะไรวะห้าห้าโยห้าห้าโย
นั่นแหละ
วี
ให้มันมาให้มันมาให้มันมาเห็นแล้ว
วีวี
หลังรถจะลองเทียบ
หลังแล้วรอบเป็นสิบเลย รอช่วยพี่เลยรอช่วยเลยอ่ะ
วีวีเอสอยู่บ้านสามนออ่ะ วีเอสอยู่บ้านสามนอนะ
User disconnected from your channel.
ไออัพรอช่วยพี่ ไอ้นุกดิสไปแล้วใช่ปะโอเค ดิสไปเลยดิสไปเลย
ดีมาแล้วพี่ดีมาแล้ว
ปาระเบิดอัดระวังระเบิด
เบิร์ดระเบิด ระเบิดข้างหลัง
อัพระวังมันครอบตัวมันในบ้านด้วยเนาะ
ระเบิดเข้า
ระวังมันยิงกดระวังมันยิงกด เฮ้ยค้างอย่าเพิ่งค้าง ระวังทนายยิงนะอัพ ทนายยิง
ระเบิด
ตายอยู่บ้านสามนอตัวหนึ่ง
เทียบเลยนะข้างบ้าน
เราไปทะลุเรายิงนะ สวยสวยยิงไว้ยิงไว้ เอาช่วยยิงไว้โอเคโอเคโอเค อัพดูไว้นะอัพดูไว้นะอัพดูไว้ก่อนนะ
ตายหนึ่ง ตายอยู่ตายหนึ่ง
ระวังทนายมาเลงไออัพอัพเลงอัพทนายอัพทนาย บอกว่าทนาย
อุ้ยแตกแตก
ตายว่ะพี่โอ้โห เกิดมาเป็นร้อย
โอ้แม่งแม่งกระโดดขึ้นกำแพงเลยอ่ะ
<laughs> แม่งเยอะจริง
แตกหนึ่ง
นก
ฮะ
แตกหนึ่ง
ไม่ฟังพี่
อยู่อยู่มาเอามาเอาของ
โอเคผมเข้าไปแล้ว
เห็นแล้ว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 พี่เห็นแล้ว
เฮียแม่ง
ขวาตู้ขวา
พี่เห็นแล้ว
โคตรเยอะอะแม่งวิ่ง
ตู้ขวา
ตัวไม่เห็นตัวคนเดียวอะแม่งวิ่งมาเป็นสิบเลยพี่คนเดียวอะ
เห็นแล้ว อืม
ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา
ซ้ายตัวหนึ่งด้วย
เออมันตายไปแปดเก้าตัวโดนพี่ยิงหมดเลยอ่ะ
ชาร์จบ้านพี่ไม่ได้ พี่อยู่งั้นนะพี่รู้ใช่ไหมว่าพี่ต้องตายพี่รู้ใช่ปะ
ตู้ตู้ขวา
เออสู้กันนะให้มันมาให้มันมามันไม่กล้าเข้ามาหรอกให้แม่งเข้ามากูลั่นแจ๊ให้หมดเลยอ่ะ
พี่เนว พี่เนว พี่เนวพี่พี่รู้ใช่ไหมว่าพี่ต้องตายแน่นอน
มาเติมอีกตัวแล้ว
วิ่งเยอะขนาดนั้นนะแม่งส่งมาทีนึงแบบ
เออให้มันมาให้มันมา
แล้วมาลองคิดดูอ่ะเรา
ไม่เก็บไซก้าละไม่เก็บไซก้าละกูชิบหายแล้วตอนนี้
เราปาระเบิดได้ก่อนตายอะ
ถึงแล้ว
อ๋อ ไอ้หนูเก็บชุดเต็มได้มาหมดเลยเหรอ
ได้หมดอ่ะ
โอเคบังเกอร์ก็ได้
ได้มา
ใช้ไปเลยใช้ไปเลยพี่เก็บในบังเกอร์
<laughs> ตายว่ะไอ้เหี้ยใครแล้วใครมาตั้งโล่ไว้ห้องในวะกูติด